สวัสดีจ้ะพี่น้องจ้า มาแล้วจ้ะ ฉันมาแล้วจ้ะ เอาละค่ะ ขอบคุณ โอ้ย เล็บขาดใช้เล็บเนื้อ ขอบคุณพี่น้องที่ให้คำแนะนำแม่น้อยเนาะ และก็เตือนสติแม่น้อย ทางด้านข้อความส่วนตัวของเฟซบุ๊กเนาะ หรือว่าเมสเซนเจอร์นะคะ แม่น้อยมานอนคิด เออ แม่น เฮาต้องฮักตัวเองให้มันหลายที่สุด รักตัวเราให้มากที่สุด และเริ่มเห็นแก่ตัวให้มากที่สุด ทีแรกว่า เออ แม่น้อยได้เว้าไปมื้อนั้นในออนสดว่าแม่น้อยสิให้ แม่น้อยสิเฮ็ดอีหยังไว้ให้สำหรับคนที่ดูแลปังปอน ถ้าจะว่าบ่มีปังปอนก็จะให้เป็นส่วนของปังปอนไป ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วค่ะ เพราะว่าหลายคนก็เตือนแม่น้อยว่า ถึงเจ้าให้เขาก็ว่าเจ้าบ่ดีอยู่แล้ว เจ้าบ่ให้เขาก็ว่าเจ้าบ่ดี ให้ก็บ่ดี บ่ให้ก็บ่ดีอยู่แล้ว เจ้าก็รับคำบ่ดีไปโลดแม่ เออ ก็มานอนคิด เออ แม่นบ่ เพราะว่าไหนๆ ถ้าสิเป็นหยังก็คงสิจบด้วยมือหมอหรือโรงพยาบาลเนาะ ก็เลยเปลี่ยนใจเก็บส่วนนั้นไว้ถ้าหารครึ่งกันในอนาคตของปังปอนว่าจะเฮ็ดจั่งใดให้เขา หรือจะเกิดอิหยังขึ้นเนาะ ไว้เก็บเป็นส่วนแบ่งละกัน ส่วนแบ่งครึ่งที่จะต้องจ่ายนะคะ ดีกว่า อันนี้ก็ต้องขอบคุณคำแนะนำหลายๆ คน รวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ที่ฮักแม่น้อยนะคะ ที่เพิ่นให้คำปรึกษา ก็บ่เชิงให้คำปรึกษาดอก แต่เพิ่นเขียนส่งข้อความมา ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่อุตส่าห์ตามล่าหาเฟซแม่น้อย แล้วก็ส่งข้อความหาเฟซแม่น้อยนะคะ ซึ่งแม่น้อยก็หลายคนค่ะ หลายคนที่ให้คำแนะนำ แล้วก็เว้าออกมาในลักษณะเดียวกัน เพราะว่าหลายคนก็บอกว่า ขนาดเฮ็ดอิหยังทุกอย่างไว้ วางแผนไว้ทุกอย่างแล้ว ว่าสิได้วางมือก็ยังบ่ได้วางมือ แม่น้อยบ่ต้องไปคาดหวังอิหยังกับอิหยังดอก ทุกคนเข้าใจ มุมมองในการมองปัญหาของครอบครัวแต่ละคนมันจะบ่คือกัน เขาอีโตนแม่น้อย เทิงป่วยเทิงหยังแล้ว ก็เทิงเฒ่าแล้ว สิฮอดวัยเกษียณอีกบ่โดนก็ต้องเกษียณแล้วจั่งซี้ ควรสิเก็บไว้รักษาตัวเอง เก็บไว้กินตัวเองดีกว่า ในอนาคตข้างหน้า ถูกต้อง เพราะว่าเขาว่าแม่น้อยก็เฮ็ดมาถึงที่สุดแล้ว แม่น้อยก็บ่รู้ว่าที่สุดของคำว่าแม่นี่ แม่น้อยก็เฮ็ด ถามว่าให้แม่น้อยเสียใจบ่ บ่เสียใจแล้วนะตอนนี้ ไม่เสียใจแล้ว ทั้งทำไปทั้งๆ ที่ไม่รู้เลยเหรอ รู้ อ่านเกมออก แต่คำว่าแม่ไง คำว่าก้อนเลือดไง <coughs> เฮาสิไปปัดภาระหน้าที่บ่ได้ ถึงเฮาสิฮู้สิเห็น บางเทื่อเฮาก็ต้องแกล้งเป็นบ่เห็นบ่ฮู้ แกล้งโง่บ้าง แต่ตอนนี้ถามว่ามันโล่งขึ้นไหม โล่งมาก โล่งอีหลีเลยพี่น้อง โล่งแบบบ่เหลืออีหยัง แล้วก็บ่คาใจ บ่ติดคำว่าภาระหรือหน้าที่แล้ว บ่ติดคำว่าต้องรับผิดชอบแล้ว มันเกินคำว่ารับผิดชอบแล้ว มันเกินทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว มันปล่อยวางแล้วนะคะ บ่ว่าสิลูกคนใดก็ซ่าง ตอนนี้ปล่อยวางแล้วนะคะ ปล่อยวางแล้ว แล้วก็บอกพี่สาวแล้วว่าถ้าเกิดหยังขึ้นก็คือปล่อยวางเด้อ บอกเลยว่าข้อยปล่อยวาง ข้อยปล่อยวางทุกเรื่อง ดังนั้น ถ้าเกิดหยังขึ้นก็ให้แค่เจ้ารับรู้ บ่ต้องออกไปแล่นแทนข้อยดอก พอแล้ว วาง ให้ลาวแบบแค่รับรู้แค่นั้นพอ เป็นไปตามเกณฑ์และบทบาทแค่นั้น จบ บ่ต้องเอาหยังมากมาย แล้วก็คือโอเค แต่ในส่วนที่ตั้งใจว่าสิเฮ็ด ทีแรกตั้งใจว่าสิเฮ็ดอีหลี บัดทีนี้มาได้คำเตือนหลายๆ อย่าง เป็นความคิดที่ดีถูกต้องแล้วค่ะ เฮาต้องเป็นคนที่เห็นแก่ตัว แล้วเก็บไว้เป็นส่วนแบ่ง ในมื้อหนึ่งสิต้อง ส่วนแบ่งที่สิต้องไปจ่ายค่าแบ่งครึ่งในการรับผิดชอบ วินาทีสุดท้ายของปังปอนนะคะ ดีกว่า เขาสิอยู่นำเฮาได้ฮอดมื้อใด มันก็บ่มีไผมาบอกว่าลิขิตฟ้า หรือสิได้เท่านั้นเท่านี้ แม้แต่ตนแม่น้อยอาจจะไปก่อนก็ได้นะคะ ตอนนี้ทำใจได้แล้ว แล้วก็บ่ได้ห่วงแล้วว่าสมบัติเป็นหยังแล้วสิต้องห่วงหาว่าต้องเอาให้ผู้นั้นผู้นี้ บ่ละค่ะ ถ้ากูตายในตรงนี้ก็มีอีหยังล่ะ ติดต่อญาติบ่ได้ก็เอาไปเลยค่ะ ผู้ใดเป็นกองกลางก็เอาไปเลยจั่งซี้ เซาห่วงแล้ว บอกเลยว่าเซาห่วงแล้ว คิดแล้วมีความสุขแล้วค่ะ วันนี้มีความสุขไหม มีความสุข แต่ถามว่ามันไม่เจ็บเหรอ เจ็บค่ะ แฮ่งคิดก็แฮ่งเจ็บ แต่เจ็บ แต่ยิ่งเจ็บก็ยิ่งเกลียด ยิ่งคิดไปเห็นในหลายๆ สิ่งที่เขาปฏิบัติกับเฮานี่ กลายเป็นว่า ตอนนี้มันยังบ่ถึงขั้นที่ว่าเกลียดมาก ซึ่งว่าอันนี้คือความฮักเนาะ อันนี้คือความฮักเนาะ อันนี้สิ่งที่เขาเฮ็ดให้เฮา บัดนี้มันก็สิ สิ่งที่เขาเฮ็ดให้เฮาเจ็บ เจ็บ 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 บัดนี้มันดีดขึ้น บัดนี้ มันสิกลายเป็นความฮักก็สิน้อยลง น้อยลง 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 ความเจ็บปวดมันสิเฮ็ดให้เฮาแกร่งขึ้น แกร่งขึ้น แล้วมันก็สิเป็นความเฉยชา และเป็นความที่แบบว่า ช่างสิ ชีวิตใครก็ชีวิตมัน บ่แม่นเด็กน้อยอมมือแล้วสิต้องมานั่งเลี้ยง ช่างสิ เธอทำอะไรก็แล้วแต่เธอสิ แต่ก่อนพูดคำนี้ไม่ได้ จริงๆ ยอมรับว่าแต่ก่อนคำนี้เว้าแล้วมันเจ็บ เว้าแล้วคือจั่งใจสิขาด ทุกมื้อนี้เว้าออกจากปากได้โดยบ่มีความเสียวแวบในหัวใจ และบ่มีคำว่าเจ็บลึกๆ ในหัวใจ เพราะหยัง เพราะว่าหัวใจอีกมุมหนึ่งของเรานี่ อีกมุมหนึ่งของหัวใจเฮานี่ เฮาได้รับความหมางเมิน ความเฉยเมย หรือการกระทำที่เขาบ่คิดอยากจะผูกพันกับเฮา อิหยังหลายๆ อย่าง แล้วทำไมถึงตัดใจได้มากที่สุด ตัดใจได้มากที่สุดคือเขารังเกียจแม่ รังเกียจตอนไหน ตอนไปเมืองไทย ขนาดนั่งใกล้ยังบ่อยากนั่ง แต่ว่าอยากไปเด้ อันไหนที่เป็นเงินของเฮา ถ้าอยากซื้อของสิไปใกล้เฮา แต่ถ้าได้แล้วสิหยับออกห่าง เฮาก็มีความรู้สึกแล้วว่า แม้กระทั่งนั่งใกล้ยังบ่อยากนั่ง มันบ่แม่นเป็นแค่เทื่อนี้ มันเป็นมานานแล้วค่ะ เป็นตั้งแต่มาสมัยมาสวีเดนก็เป็น แต่อันนั้นคือเก็บไว้ไง คิดว่าเฮายังส่งเขาพอได้ถึงฝั่ง และมื้อที่กลับมาจากเมืองไทยน่ะ คิดว่าเฮาส่งเขาถึงฝั่งแล้ว เฮาให้มือตีนเขาหมดแล้ว เฮาให้หมดแล้ว คือเฮาส่งเขาถึงฝั่งแล้ว ปูไว้ให้หมดแล้ว แล้วเขาก็ถีบฝั่งนั้นออกมา แล้วเขาก็ยอมไปลอยเรืออยู่กลางทะเลอีกเหมือนเดิม อันนั้นก็สุดแต่ใจที่คุณอยากจะทำ อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือมันเต็มแล้ว อย่างถ้าเป็นปริญญาก็แม่น้อยจบปริญญาเอกแล้วนะคะ จบปริญญาเอกแล้วก็คำว่าภาระและหน้าที่ของคำว่าแม่ เพราะฉันมอบให้เธอแล้ว เธอบ่เอา เธอเอาตีนเธอเขี่ยออก ฉันโยนเธอขึ้นฝั่งแล้ว ฉันเอาขาเธอยืนไว้เทิงฝั่งแล้ว เธอบ่อยากได้ฝั่งนั้นเอง เธอตะกุยตะกายลงไปอยู่กลางทะเลเอง อันนั้นก็เป็นเรื่องของเธอเนาะ และในส่วนของพี่ปอนเนี่ยก็ดูกันไปตามกรณีและสาเหตุแล้วกันเนาะ อันนี้ก็คือแจ้งไว้ว่าเปลี่ยนใจ แล้วก็ขอบคุณ FC ที่ให้กำลังใจแม่น้อยเนาะ แล้วก็หลายๆคนบอกว่าเก็บเงินตัวเองไว้ใช้ แม่น ต่อไปอยากกินหยังก็สิกิน บ่ต้องขี้ถี่ บ่ต้องขี้เหนียว อยากสวยอยากงามก็ย่างเข้าฮ้านแล้วค่ะ ซื้อสีทาเล็บมาแล้ว บ่เอาแล้วค่ะ เปลี่ยนใจ เดี๋ยวสิเก็บสีทาเล็บใส่ถุงแล้วก็เอาลงไปให้ฮ้านมือสอง วันไหนอยากสวยเข้าในเมืองก็ไปนั่งสวยๆ ซื้อความสุขให้ตัวเองดีกว่า เราจะเก็บอะไรไว้มากก็บ่ต้องเก็บหยังไว้หลายดอก แม่น้อยก็มีเงินเดือนท่อเดิม สวัสดิการกินท่อเดิมในทุกๆเดือนที่ผ่านมานั่นแหละ ที่ใช้ชีวิตมานั่นแหละ ดังนั้นอยากกินหยังก็กิน เพราะเฮาบ่มีภาระแล้ว ก็เก็บไว้บ้าง เก็บไว้กินตอนแก่ แต่ที่เหลือก็ซื้อความสุขตัวเองให้มาก อยากได้อะไรก็ซื้อ คือเขาว่าเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง สิ่งที่แม่น้อยอยากสิบอกคือ คนเรานี่ ถ้าคุณเห็นแก่ตัว เห็นแต่ประโยชน์ส่วนตน เห็นแต่สิ่งที่ตัวเองจะต้องได้ คำนึงแต่ถึงผลประโยชน์ตัวเอง คุณบ่เคยมีใจเอื้ออาทรให้ผู้ใดเลย คุณบ่มีจิตใจโอบอ้อมอารีให้คนเลย คุณบ่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เลย คุณไม่เอาใจเขามาใส่ใจเราเลย ไม่สน แม่นคนนั้นสิเป็นคนที่มีบุญคุณต่อเธอ เธอก็บ่เคยใส่ใจ แล้วเธอคิดว่าขนาดคนที่มีบุญคุณต่อเธอ เธอยังบ่เคยใส่ใจ แล้วเธอคิดว่าเพื่อนรอบข้างนี่ เธอเคยให้ความสนใจ เธอให้ความจริงใจกับเขาบ่ สุดท้ายเธอก็เป็นคนที่เห็นแก่ตัว คุณจะทำอะไรให้ใครก็ช่าง คุณต้องคำนึงแล้วว่าอันนั้นคุณได้ผลประโยชน์ อันนี้คุณได้เปรียบ ถ้าคุณไปทำงาน ถ้าคุณใช้สันดานและนิสัยแบบนี้ตลอดชีวิตในการดำรงชีวิตไปถึงวันตาย คุณสิบ่มีมื้อเจริญเลย คุณสิบ่มีเลยว่าคำว่าช่วยเหลือ หรือบุญเก่านะ คุณสิบ่มีเลยอีหลี สังเกตแม่น้อยบ่ แม่น้อยตกอับมาจักเทื่อ แม่น้อยระหกระเหินมาจักเทื่อ พังเพกับชีวิตมาจักเทื่อ ทะเล เรือของแม่น้อยที่ลอยลำอยู่กลางทะเลน่ะ เจอคลื่นจักรอบ แต่ด้วยความที่แม่น้อยยังมีสายใยบุญ สายใยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ก็มีคนนั้นมาดึงแม่น้อยขึ้น ก็มีคนนั้นมาลากแม่น้อยขึ้น แต่ถ้าคุณบ่เคยเฮ็ดสายใยนั้นเลย คุณเห็นแก่ตัว คุณเห็นแก่ได้ คุณเห็นแก่ตัว คุณบ่เคยแบบว่ายอมลดลาวาศอก คุณบ่มีคำว่าเอื้อเฟื้อ เวลาคุณรักคุณก็แบบ ก็ได้แต่แบบอย่างนั้นอย่างนี้ไง ต้องคิดก่อนเจ้าของได้หน่อยได้หลายจั่งซี้ เจ้าสิบ่มีความสุขในชีวิตเลย และเจ้าก็สิบ่มีความเจริญในชีวิตหรือหน้าที่การงาน เพราะถ้าเธอไปนั่งเฮ็ดงานอยู่อะ ถ้าสมมุติว่าเมื่อเธอคิดว่า เงินเดือนเธอสมมุติตีไว้คร่าวๆ เธอได้ 12,000 แล้วเธอนั่งเฮ็ดงานอยู่มื้อหนึ่ง เธอมีความรู้สึกว่า อุ๊ย เงินเดือนฉัน 12,000 แต่ฉันทำไปสัก 15,000 บ่เอา ฉันบ่เฮ็ดแล้ว ฉันเสียเปรียบ มันสิเฮ็ดให้เธอบ่มีกำลังใจในการเฮ็ดงาน เมื่อเธอบ่มีกำลังใจเฮ็ดงานเนี่ย เธอก็สิบ่อยาก เธอก็สิเห็นสิ่งรอบข้างเป็นสิ่งที่เบื่อหน่ายหมด จากนั้นเธอก็สิบ่อยากอยู่ในจุดๆนั้น และฉันจะบอกเธอว่า เมืองไทยนะคะ ถ้าอายุเยอะแล้ว หางานยาก หางานใหม่ก็ยาก ไม่เหมือนที่ต่างประเทศ ต่างประเทศนี่ฉัน 50 กว่า ฉันหางานฉันก็ยังหาได้ ถ้าฉันอยากจะทำจริงๆ ฉันก็หาได้ ถ้าฉันสิเฮ็ดอีหลี และอยู่เมืองนอกเขาบ่ได้คำนึงดอกว่าเจ้าอายุเท่าใด 60 65 เขาก็เฮ็ดงาน ถ้าคุณมีความสามารถในการเฮ็ดงาน ข้าราชการอยู่เมืองไทยเต็มที่ 35 แม่นบ่ อายุเกิน 35 เขาก็บ่รับแล้ว แต่เดี๋ยวนี้แม่น้อยบ่รู้ว่าเท่าใด แต่ก่อนน่ะแม่น้อย ตอนสมัยแม่น้อยอยู่เมืองไทยน่ะ 35 ปี ที่สิ้นสุดในการจะเข้าบรรจุรับราชการบ่ล่ะ และเจ้าคิดเบิ่ง คนยิ่งอายุหลาย อย่าว่าแต่ราชการเลย อายุเยอะ ถ้าคุณมีความสามารถ มีความชำนาญการ มีความสามารถพิเศษ เชี่ยวชาญในสิ่งๆนั้น โอเค คุณก็สิได้โอกาสอยู่ มีเปอร์เซ็นต์ดีกว่าอยู่ แต่ถ้าคุณเป็นคนแบบหยิบอันนี้ก็ขี้ไก่พาได้เหม็น หยิบอันนั้นก็ขี้ไก่ยังบ่เหม็น โดดเข้าโดดออก แล้วคิดว่าเจ้าของสิหาได้อีก หาได้อีก ข้อยจะบอกเลยระดับปริญญา เขาจบแล้วระดับปริญญา อย่าว่าปริญญาตรีค่ะ ปริญญาตรีซุมื้อก็ยังหางานยาก ยากกว่าอีก แล้วเขาจบปริญญาหลายๆใบแล้ว มีความสามารถกว่าเจ้า เจ้าคิดว่าเขาสิมีโอกาสหลายกว่าเจ้าบ่ แล้วก็เจ้าคิดว่าอายุเจ้ายังน้อยอยู่บ่ แล้วเจ้ายังบ่เป็นหยังเป็นชิ้นเป็นอัน เจ้าคิดว่ามันง่ายบ่ มันบ่ง่าย โลกทุกวันนี้มันน่ากลัว มันน่ากลัวยิ่งกว่า โลกทุกมื้อนี้ย้านคุณ โลกทุกวันนี้ไม่มีความปลอดภัยให้แก่ตัวชีวิตเราเอง แม้กระทั่งคนในครอบครัวยังบ่ฮู้เลยว่าเขาเกลียดเฮา เขาอยากฆ่าเฮา เขาอยากฟันเฮายามใด เฮาย่างออกไปข้างนอก เฮายังบ่ฮู้เลยว่าคนข้างบ้านคือจั่งใดกับเฮา แล้วออกไปสู่ข้างนอกอะ เราจะรู้เหรอ ยืนอยู่เฉยๆ เขาอาจจะแทงเราก็ได้ หรือยืนอยู่เฉยๆ เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย ท่าทางมึงหมั่นไส้ เขาก็ฆ่าเฮาแล้ว ทุกมื้อนี้มันน่ากลัวค่ะ โลกมันน่ากลัว สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคืออด สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือการไม่มีเงิน เมื่อก่อนเขาบอกว่าชีวิตคนเรามันไม่สำคัญเรื่องเงิน บ่มีคำนี้ สำคัญที่สุดคุณจะต้องมีเงิน บ่ว่าอิหยังก็ซ่าง ถ้าคุณบ่มีเงินน่ะ อิหยังมันก็ยาก ถ้าคุณมีเงินมันก็บ่ได้ยาก เอ้า โชคดีนะแม่น้อยยังแบ่งในส่วนที่กันเจ็บกันปวดไว้ บ่ซั้นถ้าแม่น้อยบ่มีเงิน แม่น้อยก็บ่สามารถเคลียร์ปัญหาขี้ๆ ตดๆ แตดๆ นั่นได้เลย อีหลี นี่นะว่ามีส่วนไปเคลียร์หม่องหั้นหม่องนี้ อันนี้โดยภาพรวมเลยจะบอกให้ ใครก็ช่าง จะมีปัญหาชีวิต ปัญหาความรักความเศร้า หรือปัญหาครอบครัวก็ซ่าง ถ้ายิ่งมีปัญหาอยู่แล้ว แต่ยังบ่มีเงินเลย บ่มีต้นทุนที่สิเริ่มต้นนี่ แฮ่งหนัก บ่ว่าปัญหาหยังก็ซ่าง จุดสำคัญเจ้าต้องมีเงินก่อน เจ้าบ่มีเงินเจ้าเฮ็ดหยังบ่ได้ เอา โอเค สมมุติว่าเจ้ามีปัญหากับลูกกับผัว กับลูกกับเต้า หรือหยังก็ซ่าง ถ้าเจ้าอยากออกไปอยู่ข้างนอก หนึ่งแหละเจ้าต้องมีเงินไปซื้อบ้าน บ่ซั้นก็ไปเช่าห้องอยู่ เจ้าต้องมีเงินซื้อของใช้ในห้องแหละ เจ้าต้องมีเงินซื้อกับข้าวกินแหละ เจ้าต้องมีเงินสำหรับสำรองในการเจ้าหางานอยู่ หางานทำมาหากิน ทุกอย่างมันต้องไปด้วยเงินหมด ขับเคลื่อนด้วยเงินหมดทุกมื้อนี้ บ่ว่าแต่ทุกมื้อ สมัยแต่กี้ก็คือกัน เพียงแต่สมัยแต่กี้ แต่กี้ ซึ่งมันบ่มีอีกแล้วในชาตินี้ มันบ่มีอีกแล้วค่ะ สมัยแต่กี้ที่ว่า สมัยแต่กี้นี่ ไปขออาศัยอยู่บ้านคนอื่น ขอกินข้าวกินน้ำมันยังได้ ซุมื้อนี้ไปขออาศัยเขากินคาบหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าบ้านนั่นเขาซื้อกับข้าว เขาต้องซื้อกับข้าวกันทุกคนอยู่แล้ว เขาบ่ได้ทำมาแบบทำมาหากินแบบบ้านนอกเฮาเด้ เพราะสิได้มีฮั้วมีสวน สมัยแต่กี้ปลูกผักปลูกหยังบ่ได้ซื้อ แต่ทุกมื้อนี่ ถึงอยู่นำบ้านนอกก็ได้ซื้อ บาดนี้เจ้าสิไปกินของเขาได้จักมื้อ เขาบ่เว้าแต่เขาแสดงอาการก็น่าจะฮู้แล้ว ถืกบ่ สิ่งที่เจ้าสิอยู่ได้คือเจ้าต้องฮู้จักหัก ฮู้จักงอ เจ้าฮู้จักอะลุ่มอล่วย บ่แม่นว่าอันนี้ไม่ใช่อ่ะ ฉันไม่เอา ฉันไม่ชอบ กูก็บ่ชอบในชีวิตกูทั้งชีวิตนะ กูก็บ่ชอบหยังจักอย่าง บ่มีไผชอบอีหยังสักอย่างหรอกในชีวิต แต่ที่ไม่ชอบหรือชอบน่ะ มันจะต้องอยู่ได้ในปัจจุบัน กามันต้องเปลี่ยนสี กามันต้องเปลี่ยนสี มึงเป็นสีดำ มึงก็ต้องกลายเป็นสีขาว มึงเป็นสีขาว มึงต้องกลายเป็นสีดำให้ได้ มึงต้องอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่มึงอยู่ มึงต้องอยู่ให้ทันกับเหตุการณ์ที่มันเป็น มึงต้องอยู่กับสิ่งที่เกิดให้ได้ ไม่ใช่ฉันอยู่ระดับนี้ ฉันลงไม่ได้ ฉันอ่อนให้เธอไม่ได้ ฉันต้องอยู่ระดับนี้ บ่ได้ได ชีวิตถ้าเจ้าคิดจั่งซั้นบ่ได้ค่ะ เจ้าสิตีลิมิตเจ้าอยู่ในระดับนี้บ่ได้ และอีพวกที่ประเภทว่า ฮู้หมด ฮู้ดี แต่เอาตัวบ่รอด คนพวกนี้นะ พวกที่แบบเหยียบขี้ไก่บ่ฝ่อ คนพวกนี้สิมีเหตุและผลของเจ้าของแบบนี้ตั๊ว สมมุติว่าไปซอยหมู่ เพื่อมื้อข้างหน้า กูก็สิไปซอยมึงอยู่ แต่กูสิไปซอยมึงหน่อยเดียว แล้วกูก็บอกว่ากูมีธุระกูก็ไป แต่เวลามื้องานของเจ้าของนี่ ให้เขามาอยู่นำเจ้าของเบิดมื้อเด้ ให้เขามาเฮ็ดนำเจ้าของเบิดมื้อเด้ คนพวกนี้คือพวกที่เห็นแก่ตัว พวกย้านเสียเปรียบ คนพวกนี้บ่ควรคบ เพราะหยัง บ่มีความจริงใจ แล้วคนพวกนี้ก็สิบ่ได้ความจริงใจจากคนรอบข้างกลับคืน เพราะว่าถ้าผู้ใดเขาเจอในสิ่งที่เจ้ากระทำกับเขาแล้วนี่ เจ้าคิดอยู่ว่าโลกมันบ่กลม โลกมันกลม ซุมื้อหนึ่งเจ้าคิดว่าเจ้าสิบ่ได้เจอหนังหน้าเขาอีก เสือกมื้อหนึ่งไปงานเจอกัน เจ้าของงานเสือกฮู้จักทั้งเจ้าทั้งเขา แบ็คเขาดีหรือบ่ดี หาเขาเว้าสู่กันฟัง เจ้าเฮ็ดดีต่อได้ เจ้าเฮ็ดดีมาต่อหน้าเจ้าของงาน แต่ว่าพอเจ้าไปเจอกับคู่กรณีที่เจ้าเคยเฮ็ดบ่ดีกับเขาไว้ เจ้าคิดว่าผลลบเจ้าสิเหลือบ่ มันก็อยู่ที่ว่าความสามารถหรือไม่ใช่ความสามารถสิ ความเชื่อมั่นของเจ้าของงานน่ะ เขาจะเชื่อใคร เขาจะให้น้ำหนักผู้ใดมากกว่า ถ้าเจ้าอยู่จั่งซี้จะมีความสุขเลย เพราะคนพวกนี้สิพยายามหาเหตุและผลให้เจ้าของดูดีเสมอ คนอื่นสิเป็นคนที่ผิดและมีข้อด้อยในชีวิตเสมอ ตัวเองสิมีข้อดีและข้อเด่น คนพวกนี้สิฮู้หมดแต่เอาโตบ่รอด คนพวกนี้สิเป็นคนที่แบบว่าเหยียบขี้ไก่บ่พอ บ่ฝ่อ คนพวกนี้สิมีเหตุให้ตัวเอง มีสาเหตุ มีเหตุผลเสมอในทุกกรณี ในทุกๆเรื่อง คนพวกนี้มักสบาย บ่มักลำบาก อิหยังนิดๆหน่อยๆก็บ่ได้ คนพวกนี้สิบ่มีความเจริญในชีวิต พี่น้องสังเกตเบิ่งโลด แล้วคนประเภทว่า มักเอาโตข่มผู้อื่นน่ะ คือว่าเจ้าของมีดีแล้วก็ว่าให้คนอื่นบ่ดีน่ะ คือทุก ตัวเองมีตัวอย่าง เขาเรียกอะไร เหตุผลตัวเองดีที่สุด ยกตัวเองดูเหมือนตัวเองดี มีความรู้ แต่จริงๆ ตัวเองก็ทำไม่ได้ จั่งซี้ บ่เจริญเด้อในชีวิต ในโลกปัจจุบันเจ้าสิอยู่ได้ เจ้าต้องเรียนรู้เขา เรียนรู้เฮา ปัจจุบันนี่ ต้องเรียนรู้เขา โอ้ เขาเป็นแบบนี้ ถึงเขาจะเป็นแบบนี้ แต่ความดีของเขามันมีหลาย คุณต้องยอมในสิ่งที่คุณยอมได้ เพราะว่าความดีของเขามันมี บ่แม่นคุณ ไม่ได้ ไม่ได้ เธอสิเอาหนึ่ง สอง สาม มาบวกลบคูณหาร โดยที่ว่าเธอผิดแพ้ เธอเปรียบ เธอเสียเปรียบ เธอบ่ได้จั่งซี้ บ่ได้ดอกพี่น้อง ถ้าเป็นแบบนี้นะชีวิตบ่มีความเจริญเลย ซึ่งมันเกิดขึ้นกับชีวิตแม่น้อย กับบุคคลใกล้โต แม่น้อยถึงสิออกมาบอกสอนพี่น้องว่า อย่าทำอย่างนี้ ความเจริญในชีวิตจะไม่มีเลย อีหลี ถ้าผู้ใดฟังเดอะโกสต์สิฮู้เรื่องบาปบุญคุณโทษเนาะ ฮู้จักคำว่าเปรตหรือสัมภเวสี แม่น้อยสิบ่อธิบายหยังหลาย ตราบใดที่เราเกิดมาในศาสนาพุทธ เลือดทั้งกายเรานี่ 100 เปอร์เซ็นต์เป็นคนศาสนาพุทธนี่ จั่งใดมื้อใดมื้อหนึ่งมันก็ต้องอยู่กับกงกรรมกงเกวียน ไผบ่เชื่อก็แล้วแต่ แม่น้อยเชื่อ แล้วสิ่งที่คุณเคยกระทำอะไรกับใครไว้เนี่ย มันไม่ต้องรอชาติหน้า ชาตินี้ที่เธอยังมีชีวิตอยู่ เธอจะโดนคนอื่นกระทำอย่างที่เธอเคยเฮ็ดกับคนอื่นไว้ คนอีกคน ส่วนเธอเฮ็ดไว้กับหมายเลข 1 หมายเลข 2 เขามาเห็นเธอ เขาอาจจะเฮ็ดแบบเธอเฮ็ดกับหมายเลข 1 นั่นก็ได้ เขาเอิ้นกรรมสนองกรรม แล้วเธอสิเข้าใจความเจ็บว่า อ๋อ สิ่งที่กูเฮ็ดแบบนี้แล้วกูโดนเขา กูไปเฮ็ดให้เขาแบบนั้นแล้วกูโดนแล้วนี่ กูสิเข้าใจว่า โอ้ กูเฮ็ดผิด และบัดนี้ข้อยสิบอกเจ้าว่า คำว่าเสียใจ มันมีทุกคน ต่อให้สมองหมาปัญญาควาย สมองมันสิหนาแฮงจนว่าขุดออกบ่ได้ อิหยังก็แล้วแต่ แต่จิตใต้สำนึกของคนเลวๆ ขนาดคนที่เลวๆ เลยน่ะ เขายังมีส่วนหนึ่งของจิตใต้สำนึกว่า คำว่าเสียใจ กับคำว่าเสียดาย เสียใจที่เฮ็ดลงไป เสียดายโอกาสที่ได้ แต่เสียใจก็เสียดายแล้วมันก็จะสาย แล้วมันก็จะช้า เธอทำอะไรที่ให้คนที่เขาไม่เชื่อใจคนเธอแล้วนี่ เธอคิดว่า เธอจะมาทำให้มันกลับมาคืนได้ไหม บ่ได้ อันนี้แม่น้อยสิตอบจากกรณีของแม่น้อยเลย ตอบจากใจของแม่น้อยเลยว่าแม่น้อยเฮ็ดบ่ได้ แล้วก็คือสิบ่ได้ ถ้าสิว่าแก้วมันแตกแล้วนี่ เอากาวอย่างดีมาทาไว้ กาวเกรดดี ราคาอย่างแพงมาทาไว้ เวลาสิเทน้ำใส่มันก็ยังระวังอยู่เด้ ระวังมันขัวออก เช่นกัน ความหวาดระแวงมีแน่นอน เพราะมันหลายๆ อย่างที่มันสอนเฮา สิ่งที่เฮาสัมผัสหลายๆ อย่าง มันสิเกิดการหวาดระแวง ความเชื่อใจบ่มี เพราะว่าจากเหตุผลหรือเหตุการณ์ที่ผ่านมา มันเฮ็ดให้เฮาไม่มีความเชื่อใจ บ่มีความเชื่อมั่น ความไว้วางใจไม่มี สิ่งดีที่จะสอนได้คือเปลี่ยนนิสัยและเปลี่ยนสันดาน หัดก้มให้เป็น หัดตกต่ำให้เป็น ถ้าอยากจะยิ่งใหญ่และยืนได้ขาตัวเอง ก็ต้องดิ้นรนและต่อสู้ ต้องรู้จักประหยัด มัธยัสถ์ บ่แม่นมี 300 กิน 350 เดี๋ยวมันก็สิได้มาอีก บ่มีค่ะ มันไม่มีอีกแล้ว โอกาสแบบนั้นมันจะไม่มีอีกแล้วนะคะ เพราะว่ามันคงไม่มีใครเป็นบ้าให้อีกแล้วนะคะ มีแต่กูน่ะเป็นบ้า แต่ว่าต่อไปนี่ มันสิยากล่ะค่ะ และการดิ้นรนและการต่อสู้ของตัวเองมันก็สิยาก อันนี้บ่ได้เว้าให้เฉพาะอดีตก้อนเลือดเด้ เว้าให้ถึงทุกคนที่ยังเป็นแบบอดีตก้อนเลือดข่อยนี่ ให้คิดและเปลี่ยน เปลี่ยนค่ะ โลกทุกวันนี้มันน่ากลัวนะคะ ถ้าคุณไม่เปลี่ยนตัวเองเนี่ย คุณจะอยู่กับโลกทุกวันนี้ไม่ได้เลย อีหลี คุณสิอยู่อย่างเจ็บปวด แล้วคุณก็สิเป็นผู้แพ้ตลอดชีวิต คุณต้องยอมเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์และสถานที่ที่เธออยู่ ถ้าคุณเปลี่ยนตรงนี้ไม่ได้ คุณอย่าหวังเลยว่าความเจริญในชีวิตคุณมันจะเกิดขึ้น บ่ว่าฉันใดก็ฉันนั่นแหละ พระฉันเสร็จ โยมก็กินต่อ มันก็สิเป็นผลแบบนั้นแหละ เธอก็สิอยู่จั่งซั้น เธอก็สิเป็นบุคคลจั่งซั้น อันนี้ก็ไม่ใช่ ฉันไม่ชอบ อันนี้ก็ไม่ได้ อีโก้ฉันสูง เธอสิบ่ได้หยังเลยในชีวิต สังเกตคนรอบข้างสิ ที่เธอทำไว้แล้วเขาคิดยังไงกับเธอ และเธอจะกลับไปสมานฉันท์ใหม่นี่ มันก็ยากอยู่นะ เพราะแผลเดิมมันจะเป็นรอยที่ แผลใจที่คนนอกครอบครัวเฮ็ดให้ บ่ท่อกับแผลใจที่คนในครอบครัวเฮ็ดให้กันและกันเด้ สิบอกไว้ก่อนนะคะ บ่ซั้นก็สิมีฆ่าล้างแค้นกันติ ขนาดในตระกูลเดียวกันเนาะ เบิ่งหนังจีนเนี่ย ตอนนี้กำลังบ้าหนังจีน <laughs> ซีรีส์จีนอยู่ แม่น้อยก็มีคำออกมาเว้าให้ฟังเท่านี้แหละ เดี๋ยวสิไปเฮ็ดขนมหวานไว้กินกาแฟกับพ่อใหญ่นะคะ คนที่ฉันจะต้องดูแลต่อไปคือผู้ชายคนนี้ เพราะผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ให้โอกาสฉัน ถ้ารอคลิปต่อไปเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังว่าบทละครชีวิตฉัน มันสิไปสั้นหรือมันสิไปยาว เหตุการณ์จั่งใด รอไปดูคลิปกินกาแฟกับพ่อใหญ่แล้วกันนะคะ สำหรับคำขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องที่อุตส่าห์ให้คำเตือน แล้วก็มุดมาด้วยความหวังดี แล้วก็บอกแม่น้อย แล้วก็เตือนสติแม่น้อย แม่น้อยใช้เวลาคิดอยู่ประมาณ 1 อาทิตย์ค่ะ ถึงออกมาเว้านะคะ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บๆ บ๊ายบายจ้า